ฟังหน่อยครับ
งานเลยเจ็บ
มันปวดหลังบ่
ปวดหลัง
ปวดหลังคือว่าเอี้ยวตัวนี่เจ็บเลยบ่
บ่มันก็บ่เป็นปานใด
เอี้ยวลองเอี้ยวเบิ่งเด้แล้วเอนไปทางหลังเบิ่งเด้เจ็บบ่ เจ็บ นี่ก็เจ็บ ก้มเด้
ผมก็
ก้มก้มมือมือจุพื้นบ่เอาโทรศัพท์วางไว้ก่อนครับ เอาโทรศัพท์วางไว้ก่อน ลองก้มมึงได้บ่ทีมือจุพื้นบ่ อ๋อจุอยู่ แต่เวลามันมันเจ็บช่วงใดลูกพี่
เจ็บมือ
ฮะ มันเจ็บช่วงนี้บ่ นี่เลยบ่จุดนี้เลยบ่ ถูกบ่ข้อยกดถูกบ่นี่ หรือช่วงนี้ อ๋ออยู่ฝั่งพี่บ่ เก็บ ลช่วงช่วงกระดูก ขึ้นมานี่บ่
อืม
กระดูกก้นขึ้นมานี่เนาะนี่บ่ลองก้มเบิ่งได้ก้มเบิ่งได้เบิ่งว่า นี่
เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
นี่เลยบ่หม้องนี้เลยบ่ โอ้ กระดูกหลังเลยเด้เนี่ย เคยเคยไปเอ็กซเรย์มาบ่นี่
บ่
เคยไปนวดบ่
บ่ครับบ่ค่อยได้จักเทื่อบ่ได้นวด
บ่เคยนวดจักเที่ย เป็นมาโดนแล้วบ่ครับนี่
บ่มันก็พอจะไอ้ มันก็จะเป็น
เป็นได้จัก อาทิตย์แล้วจักเดือน
บ่ทันได้ฮอดอาทิตย์
โอ้บ่ทันฮอดอาทิตย์โอเคมีปวดร้าวลงขาบ่
บ่
มีชาขาบ่ บ่มี มีอยู่จุดเดียวโอเค ส่งครับอยู่เนาะ ส่งยืดได้บ่
<laughs> บ่แล้วมันต้องมีแล้ว
กางเกงบ่แม่นกางเกงยืดเนาะเดี๋ยวเปลี่ยนส่งครับเปลี่ยนส่งเปลี่ยนส่งตะลงไป ครับผมขอบคุณหลายครับ ปวดบ่ ฮะ ตอนแรก ตอนแรกก้มมันปวดบ่ ก้มขึ้นก้มลงแห้งๆเลย ก้มขึ้นก้มลงแห้งๆเลยเออนะ เออมีปวดบ่ หายไปแล้ว ซ้ายเดี๋ยวเพิ่นให้ซ้ายเจ็บบ่ซ้ายซ้ายซ้ายขวาเด้อ นี่บ่ หายเลย คอบ่าไหล่เดี๋ยวเป็นหยังบ่เคล็ดขัดยอกเนาะ
บ่
เบาบ่เบาบ่ย่างมึงนะเบาตัวบ่ <laughs> เบา <laughs> โอเคเนาะ อ่าปวดหลัง ปวดหลังมาเป็นเดือนเนาะ
เดือน
บ่ถึงเดือนเนาะโอเคหายก็โอเคแล้วเนาะได้เฮ็ดงานเฮ็ดการสบาย โอเคครับผม